โลกใบใหญ่หัวใจเรียนรู้
เอ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Under Water World พัทยา
ออกมาเสียงดัง
เอาทำไม
<laughs> ไม่ เดี๋ยวนะ Under Water World ไหนวะ เรากำลังเข้าไปดูนะครับ ว่ามันเป็นจังไดเพียงบอถ้าค่าตั๋วเกินร้อยหนึ่งไม่เข้านะ เดี๋ยวไม่มีเงินกินกุ้ง <laughs> เดี๋ยวไม่มีเงินซื้อกุ้งซื้อปูกิน ผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบเด็กร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยเป็นเก้าร้อยห้าสิบพอดี
โอ้
หืมเอาฉันบวกเลขเร็ว
ฝาเร็วจังเลย
เดี๋ยวนะ คิวนี้เหรอ คิวไหน อันนู้นได้ไหม หรือว่าต้องไปนั่งรอคิวนู่น ไม่น่าจะใช่ คิวนี้แหละ อ่ะ เนี่ยคิว ไปไปยืนต่อสิ เดี๋ยวเด็กก็คือเด็กพวกเธอโตแล้วเอ้ย ไม่ใช่ว่ะยี่ห้าห้าไปถึงร้อยยี่ห้าพันสองห้าสิบไอเด็กพวกนี้มันเกินหมดแล้ว หักค่าขนมพวกเธอค่าเที่ยว เด็กโต เด็กโต เด็กเตี้ย เด็กปานกลาง <laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในค่อยถ่ายอ้าใครแก่จังเมียใครนี่ อ่ะ เสียค่า เสียหายไปแล้วพันสองห้าสิบเอาถือไปเสร็จ
โอเคค่ะ
เอาเข้าสิคะ แล้วเราก็จะเข้าไปดูดิว่ามันมีอะไร มันมีอะไร มันมีอะไรใช่ไหมที่รัก เราจะมาดูว่าปลาแบบไหนกินได้บ้างแล้วเราไปสั่งซื้อที่ตลาด <laughs> ไม่เปิด ไม่เปิดอ่ะปลา อะไรลูก
ของเอเชียแต่มันชุดโอม
อะไรนะ
มันชุดโอมเลยเด็ก
ชุดหลวนชุดโอมเลย มีอะไรบ้าง มีน้ำ มีน้ำ ฉลาม เขาเรียกฉลามอะไรนะ จำไม่ได้ ฉลามหมู ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรวะ นี่ปลากระเบน ผัดเผ็ดใส่กระชายเยอะๆ กับพริกแกง
มีนกแก้วปะ
มีนกแก้วด้วยค่ะ นกแก้วตัวนี้เป็นนกแก้วน้ำ <laughs> กระเบนลายเสือกระเบนนก ถ้าเป็นปลาฉลามอย่าเอานิ้วแหย่นะลูก อะไรวะเนี่ย ภาษารัสเซียค่ะ กระเบน เห็นกันไหมวะเนี่ย เหมือนปลาขยงบ้านเราเดี๋ยวละวะ เนาะปลากระแยงเนาะ กระแยงหนึ่งอันนี้ปลาตะเพียน เอาเธอฉันก็ถ่ายรูปอยู่ ปลาพูดเพราะ อะไร โอ้ยฉันไม่จับหรอกงูนะ ฉันไม่กลัวแต่ฉันก็ไม่จับ
คืออะไร
จักหาอยู่คือบ่มีบุ
ปลาหมอน นกเกี่ยว
อร่อยลูกอันนี้อร่อย ดูดูดูความอ้วนดูดูฮะ
ถ่าย
เอาเหรอ จะถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอแล้วแล้วแต่ เราถ่ายเอาเอง อันนี้คือ อย่างที่รัก ป๊าด มาดูนี่ ป๊าด
คุณใจนะคุณใจเร็ว เร็ว
อยู่ไหน
นั่นไงเธอถ่ายรูป
จ่ายเอาเองนะ
น่ากินค่ะป๋า
ใช่ไหมโอ้โหนึ่งมะนาวนะตัวเบอเริ่มอ่ะ
น่ากินอ่ะ
ปลาบึก เห็นไหมวะเนี่ย
น่ากินอ่ะ
โอ้ยนี่ก็เลียนแบบฉันนะ พี่โอคุณเดี๋ยวรอลูกก่อนไหม ถ่ายรูปกับงูอยู่เขาจ่ายเอง เออเขาจะจ่ายเองเขาบอกนั่นนี่ เยอุ่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออมบุญ เธอนี่ช่างกล้า เธอนี่ช่างกล้าโอมลบ
มันงูอะไรอ่ะ
งูเหลือมทองงูหลามทองใช่ไหม
หนึ่งสอง สาม
เธอนี่จริงๆเลย
โอเค
เอาไหมโอม
ใช้ไปเยอะๆ
ไม่ตังเยอะเลย เอาของขอมูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เสร็จ
โอ้ เธอนี่ช่างกล้า ทำไมหางมันหักอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ปกติครับ
เอาเหรอ
คอคอ
ผมต้องจับใช่ไหมคะ
ถ้ารู้สึกว่ามันรัดแน่นขึ้นให้บอกแล้วแปลว่ามันจะรัดกินเธอ เอาจริง
ไม่ไม่ มันหลับ
หาย
ๆ เอา
โอเค
ถ้าเกิดจะอยู่มันรัดแน่นขึ้นบอกทันที
ขอให้เป็ดสู่
ยี่
นะบุญ
จับไว้สองข้าง
ไอ้บ้าโอ้สุกติ
จับจับไว้ประมาณตรงนี้ โอเค
ทำไมมันมองโอ้ยมันมองเหมือนจะฉกฉันเลย
อยู่ตรงกลาง
อะเดิ
เก่งอ่ะ อ่ะพ่อพ่อพ่อไป เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า เอาละ มันจะมืดแต่สิ แล้วมันจะมองอะไรเห็น แต่ก็จะเห็นแล้วก็จะสวยอันนี้คือปะการัง
ปลาหาย
ปลอม
ปะการังก็มีชีวิตคอยเรียนวิทยาศาสตร์
ก็คงเจอแหละลูกเดี๋ยวนะโกโปรมันลงน้ำได้สิบเมตรใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆรอก่อน
พวกนี้ดำน้ำแล้วก็ถ่ายลงเอา พวกเธอจะทำโกโปรจะตกน้ำไหมปลา ปลาอะไรไม่รู้มันมืดมองไม่เห็นรู้สึกที่นี่จะมืด
จุกรีบปะ
สวยดี ถ้ามีซอมบี้ก็จะมาหลบอยู่ที่นี่ปลาให้กินเยอะ ฉันเป็นโรคบ้าซอมบี้
อ๋อนี่ไงที่เขาถ่ายจากกล้อง
ดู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  ปลาสลิดหินหัวบ้างหรือปลากระต่าย ปรากฏว่าไม่มีปลาโอ้นี่ไง <laughs> ผมไม่เห็น
ปลากระรอกแดง
อันนี้ดิเอออันนี้ปรากฏว่าไม่อ๋อนี่ดิเอ้าปลาอะไรนี่ปลาเก๋า
นี่ไม่มีปลาปู
ไม่มี
ปลาปูยักษ์
อ๋อใช่ปู Japanese Giant Spider Crab ก็ปูกินขา ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อไหร่จะพาไปกินที่โอซาก้า
ตัวเท่านี้อุ้ยหลอนงูไม่หายเลย
ใช่ ใช่
ปรากฏว่าไม่มีงู
ไหนงู
ไม่มีปลาไม่มีปลา
ไหนงูใจ
ไม่มี
อ๋ออ๋องูที่ถ่ายเมื่อกี้เอาจะไปไหนนี่ทางเข้าอยู่นี่
ไหนออกทางนี้
เราเดินมาจากทางนู้น
ไม่เขาบอกว่าให้ถ่ายรูป
เอาเหรออ๋อเราต้องไปทางนี้เหรอเอาตายห่า <laughs> เอา
ป้าป๋าโอแย่
โอ้ยไอปลานี่สวย นี่นี่นี่สวย นี่ สวย เหมือนจระเม็ดเนาะคุณเนาะนึ่งมะนาวเนาะ
หมามีชอบปลาหมามีกำลังอินกับปลาค่ะปลาเราแป๊บหนึ่ง
มันมืดห้ามใช้แฟลชลูกเดี๋ยวปลาตกใจ ปลาชีเสด็จ สวยอ่ะ
ผมถ่ายแล้วผมเดี๋ยวผมไปแชร์
นี่ไงอุโมงค์ปลา
ปลา ปลา
อยากทำตู้ขนาดนี้ไว้บ้านบ้างไหมวะ
ตรงนี้ผู้ชายมาอยู่ไทยบ้านปะ
ไม่ใช่ไทยบ้านก็ถ่ายอยู่ที่เอ่ออควาเรียมร้อยเอ็ดป๋าก็เคยไปกับนี้อควาเรียมร้อยเอ็ดจำได้ไหมคุณ
เออ
อควาเรียมร้อยเอ็ดรูปที่ออมบุญ มองปลาตอนเด็กๆนั่นแหละอควาเรียมร้อยเอ็ด
เหรอ
อือฮะ
ที่อุ่นแงหน้า
ยายกบ แล้วที่ยายกบผมอุ้มยายกบแล้วยายอุ่นทำหน้าอิจฉาตาร้อน
เหรอ ตาร้อน
สวยดี
มันมีอันนั้นอ่ะปลาอะไรล่ะว่ายไปว่ายมา
ไอตัวนี้น่าจะทำซาชิมิอร่อยนะดูนะ
ปลาอยู่บ้านเลย
เอ้าเรามาทะเลฉันก็มองไว้ก่อน รู้ไหมฉันมาเนี่ยฉันดูอะไรตอนนี้
ปลา
ดูไว้ว่าตัวไหนที่ตลาดปลาขายแล้วอร่อย ฉันก็จะไปสั่งมากิน
โอ๊ต
<laughs> เดี๋ยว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 
เย็นอ่ะใส่สบายเลยเอาละ
เอ้าหมดแล
เข้าไปดูต่อไหมกำลังสนุก
มีเข้าไปดูอีกนี่
หมดแล้วเหรอ
มีเข้าไปดูอีก
เข้าไปดูตรงไหน
ย้อนกลับไป
เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอทางนี้ใช่เหรอ
อ๋อนี่ไงตรงนี้ก็มี ฉันนึกว่าปลาหมดแล้วพวกเธอดิทำให้ฉันตกใจ
อืมไม่เกี่ยวโอ
อุ่นใจทำตัวเป็นบ้านนอก โอมด้วยเออ
นี่
ฮะนี่ฉันพ่อเธอน่าจะตีขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไง อีหลามฉลามอุ้ยฉลาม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  ฉลามฉลาม ฉลามแทดำ ดำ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 แบบหนังจอไง
อันนี้
จำได้ไหมดำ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 ดื้อดื้อ เอาก็หนังจอมันเสียงอย่างนี้ ฉลามนี่ก็ฉลาม แต่ป๋ากินมันตัวเล็กแบบนี้นะทำแป๊ะซะ
ไปที่ป่า
อุ้ย
อันนี้
มันตกเลย
ไม่รู้เกาหินเหรอ เกาหินใช่ปะไม่รู้ตัวใหญ่ชิบหายฉลามไม่กล้ากินอ่ะ เออ เรือดำน้ำ หรือเครื่องบินรบตก อู้ใหญ่อ่ะ โอ้คุณ กินได้ทั้งบ้านอ่ะ
ไม่ใช่มันมียืนแต่
ดึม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 
ป๋าอยู่ทำหนัง
เอาก็
ป๋า
เครื่องบินรบสมัยสงครามโลกเครื่องบินญี่ปุ่น ไหนปลาค่ะปลา
ปลา
จะไปรู้ไหมล่ะ
ปลา
บ้าเหรอ
หมอมีชงได้แบบ
หน้าหักหน้าเหมือนคนไว้ปลา
เหมือนคนเลย
อุ้ยหน้าอร่อยอ่ะเหมือนทูน่า
คนอ่ะ
ว่าอร่อยแน่ๆเชื่อไหม
เนี่ยไอตัวนั้นอ่ะน่ากลัวมากเลยอ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยมอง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 
ชี้แล้วค่ะเออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น้
มองมองเดินมามองใครจะกินกู <laughs> อุ้ยดูลิ้นมัน
เบอร์ เบอร์เบอร์
ปลาปลาไปตลาดปลาปลาเห็นแล้วหิว
อันนี้ปลาเก๋าปะ
เก๋า เก๋าชัวร์ ใช่ป่ะเขาเรียกปลากระลังวะตัวใหญ่ๆไอเนี่ยน่าจะอร่อยคุณดูเนื้อดูลักษณะเหมือนปลาทู
ปลาตัวนี้ตัวใหญ่
อุ้ยฉลามว่ายแบบ
เนี่ยผมว่าอร่อย ขดคีบคีบเครือบเครือบเหมือนปลาทูเนาะแต่มันตัวใหญ่
ถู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 
ใช่ไหม
เห็นเห็นปลาตัวเล็กมันเกาะ
เออเหมือนเหาฉลามเกาะอยู่
ปลาปะ
จ๊ะเอ๋แน่จริงกัดกูสิ รีบไปไหนอัตตุขี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเดี๋ยว
มันเย็นดีจะตาย
ถ่ายข้างบน
เออ
ต้องถ่าย
เฮ้ยพันสองร้อยห้าสิบนี่ดูแค่นี้นี่ไม่คุ้มเลยนะเนี่ยฉันได้เบียร์ลังหนึ่งจะไปซื้อไวน์มานั่งกินกับหมีได้สบายสบายเลยสอง หรือเราจะซื้อไวน์ขวดนั่งกินกันในห้องไม่เอาเบียร์จะกินเบียร์หรือเปล่า จำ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 
อันนี้อะไร อันนี้ปลาจิ๋ว อันนี้พวกปลาหมึกสายหายไปเลย
เขาห้ามใช้แฟลชไม่ใช่เหรออุ่นใจ
อุ้ยปลานี่สวยมากผมชอบ
อ๋อ
น่ารักนะ
ไหน ตัวเล็กๆน่ารัก
ไม่แล้วมันก็มีพวกเนี้ย
โอ้โหปลานะ
เออ อะ
น้ำใหญ่มากเลย
น้ำ
ปลาใหญ่
อ๋อเออว่ะอุ้ยมันมองเรา อุ้ยหวัดดีตาเอ๋
สวัสดีนะ
หวัดดีครับผมจะเป็นอาหารในอนาคต
โอ้
อ๋อนี่มันปลาน้ำจืดดินั่นไงไอ้ปลาจระเข้ เห็นไหมปลาจระเข้นี่ปลาน้ำจืด ใหญ่ดีเนาะ เดี๋ยวนี้ปลาน้ำจืด นี่ปลาจระเข้เห็นไหมนี่
ที่เราเห็นอยู่ที่หนองคายพิพิธภัณฑ์
เออ เออฮะ
สัตว์น้ำที่หนองคาย
เอาไป
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาจระเข้
เอาไปกินเลยอ่ะ
ไหน
ปลาใหญ่จังเลย
ปลาทูปะไม่ใช่นี่ปลาน้ำจืด
ปลาช่อนเหรอ ปลาช่อน
ไอช่อนอเมซอน
โอ้
ใกล้ที่เราเห็นเมื่อกี้ไงตอนแรกที่มันยาวๆไอในไทยเรามีฟาร์มขายทำกินด้วยนะ
โอ้
มีฟาร์มกินด้วยเป็นไรโอม
ไม่ตาดีเลยเย็น
เย็น
มีฟาร์มด้วยฟาร์มปลาช่อนอเมซอนขาย เคยดูรายการไออะไรนะหม่อมถนัดแดกอะ ไปกินมา
นะโอ้ น่ากินมากเลย
ความรู้สึกเหมือนอยู่แบบ แล้วแบบอยู่บนเรือ
เหมือนเราอยู่
แล้วมันก็จม
รู้สึกเหมือนตอนดูเดอะมิก ที่เรา
โอ้ใช่
ที่เราอยู่ในสถาบันวิจัยใต้น้ำในเดอะมิก
ปลาช่อนอเมซอนเหรอ
ใช่ไหมในเดอะมิกมันอยู่ใต้น้ำ
อุ้ยอุ้ยป่าปลากระเบน
โอ้ยกระเบนน้ำจืด
อุ้ยยิ้มด้วยอ่ะ
ยิ้มด้วย
ตัวเอฟเขากินครีบข้างๆมามันจะกรอบๆ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาใกล้ๆเลยโอ้ยมาใกล้ๆเลย โอ้ยโอ้ยตัวเริ่มแม่ไงชิบหาย
อุ้ยเท่าตัวคนคนหนึ่งเลยอ่ะ
คุณสมมุติจะทำบุญบ้านบุญอะไรนะซื้อตัวหนึ่งนะกินได้ทั้งหมู่บ้านคุณเลยนะ
นี่ไงนักวิจัย
ตัวเดียวนี้ได้ทั้งหมู่บ้านนะ พอเลยไม่ต้องซื้อเยอะ
อุ้ยมืดแล้ว
แต่มันจะทำอะไรสุกได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น อันนี้อะไรเนี่ยปลาเบิกหรือสวายโอ้โหตัวนี้ ทำไมหลังกุ่งๆแก่แล้ว โอเค โอเค sorry sorry
ทางออก หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเหมือนทางออกโรงหนังเลย โอ้ยคนไอ้ตัวนั้นใหญ่มากจนหลังมันโก่งอ่ะ อันนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
ไม่น่าจะแก่แล้วเขา
ก็ใช่ไง
จะไปแล้วอมพออมเห็นอมรีบถอยกลับมา
เขาขึ้นไม่ได้แล้ว
หรือมันเป็นอย่างนั้นเอง เป็นคนเดินหลังโกง
ไม่รู้ว่าลักษณะของของเขาเป็นอย่างไร
ไม่รู้แต่แม่งใหญ่ โอมตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยเห็นไหม อันนี้
น่ากินเนาะ
เนาะเป็นแต่มันเนาะ
ตามมา ตอนนั้นอ่ะโอมเดินมาตรงนี้แล้วพอโอมเห็นอย่างเงี้ยโอมรีบแบบถอยหนีไปอ่ะ
ทำไม
ไม่รู้โอมน่าจะกลัว
พวกนี้ไม่เคยเข้าบ้านกระจกใช่ไหม
ไม่เคย
สวนสนุกที่เป็นบ้านกระจกหาทางออกให้ได้อ่ะ
ไม่เห็นตัวนี้เป็นปลา
ว้าว
ชอบ
อะไรเนี่ยสองกระจก อือ ฮะ ฮะ อะไรวะได้ย้อนกลับมาอีกเหรอ
เข้าสู่โหมดมามีข้างรัก
น่ารักดู
หมายถึงปลาตัวนี้น่ารัก
มันพ่นขึ้นมาตู้มันตู้มันจะได้สวย
อ๋อ แม่ทำบ้านใหม่แล้วจะเอาทำตู้ขนาดนี้
บอ
ใครจะเปลี่ยนน้ำให้คุณ แต่เขาก็มีบริษัทรับเปลี่ยนน้ำตู้ปลาใหญ่อยู่นะ เธอจะถ่ายตัวเองอะไรนักหนาฮะ
อ๋อ
เธอรู้ไหมเขาเรียกว่า
อุ้ย
เป็นโรคนาร์ซิสซัส
ป๋าป๋า
หลงตัวเอง
ป๋าเหมือนห้องแลบเลย
ใช่ไหม ถ้าเป็นหนังมันก็จะเป็นคน เป็นคนที่ตัดแต่งพันธุกรรมอยู่ในหลอดทดลอง เป็นตัวอะไรอย่างนี้ แล้วพอเราเข้ามาสำรวจเราถือปืน กระจกมันก็จะแตก ตัวมันก็จะออกมาไล่แดกเรา
โอ้เฮ้ยหนังเลย
ผีชีวะ คุณ
ต้องเข้าปั๊มตาลาย
เนาะ เหมือนหนังวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
สวยดี
แบบในนี้มันเป็นตัวอะไรต่างๆนานาแต่ละหลอด
ปลาอันนี้เหมือนปากตัวอะไรสักอย่าง
เหมือนผีชีวะป๋าที่เขาเอามาใส่ไว้
ใช่ไหมที่ เออ แล้วพอเราเดินเดินเข้ามาเสร็จมันก็แตกออกมาแดกเราทั้งหมด
สวยดีนะ
เออ ก็สวยอยู่ พูดถึงปลาน่ารักแล้วคิดถึงไอ้ปุยเลยวะ มันเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยสูพิงเนี่ย
ฮะ ไปทางไหนอะ
ทางนี้ นี่ นี่ เราเข้ามาแล้วเราก็ออกทางเดิม
ร้อนอะ
เฮ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างวะมาเที่ยววันนี้ ไปไหนต่อเนี่ยลูก
ไปอ่ะปลาเลยหิวข้าว
ตลาดปลาตอนนี้เลยเหรอ
อย่าง
ตอนนี้เพิ่งกี่โมงมันไปต่อได้นะ เวลาเหลือนะ
ไปหาในตัวฟาร์ม
ตกเวลาเหลือนะ
ฟาร์ม
หมดแล้วลูกนี่ทางเดิม
ฟาร์ม
นี่คือทางที่เราเข้ามา
ฟาร์ม จระเข้ใช่ปะ
บ่ายโมงยี่สิบไปต่อได้อยู่นะ
ฟาร์ม จระเข้นี่
อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไป
ไปไหนต่อยังไม่รู้
ฟาร์มจระเข้
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ค่ะ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a